ปีแล้วเหรอ
ผมกองมาถึงรุดลาวเดียว เป็นไงบ้างครับ เหนื่อย
น่าจะเป็นหินครับ
เดี๋ยวครับ
หอบครับ
นิดนึง หลังจากหลุดไปต้น
หินปะการังแน่เลยนี่ไม่รู้เลย อัดขึ้นมาตื้อ
เหี้ยกินปลาลังไอ้สัตว์ สักที
ห้าแล้วเดี๋ยวพอขึ้นมาถึง
ว่า ว่าเพิ่งลงน้ำที่
สีทองใหญ่ครับหรือเก่าท่านครับ
ปากกว้าง
เหน็บไหมครับ
ๆเก็บมาหน่อยครับเก็บมาหน่อย
ไม่ไม่เนี่ยครับ สดๆครับผม
แล้วอะไรอยู่ข้างตีนครับ
อะไร
เหยื่อ
ไม่ใช่ของเขาครับ เหงื่อแตกหัวล้าน
บอบครับบอบบอบอยู่นี่บอบ กองเชียร์ครับ <laughs> ดูเหงื่อครับ
ครับเหงื่อ กินมาตั้งแต่ตั้งแต่หน้าดินเลย
ขึ้นมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ปากฟางนั่นน่ะมาแล้ว โอ้สีทองอุ้ย
สีทองครับสีทอง สีทองใหญ่ครับ เอาภาพนิ่งก่อนเดียว
โอ้ ยอด ยอดสุดยอด ดูหน้าคนอัดนะครับ